สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนวันนี้พา มา แวะทักทายนะฮะพี่สาวสุดสวย ตอนนี้อยู่ที่เมืองเบิร์นนะฮะเป็นเมืองหลวงของประเทศ Switzerland อ่ะพี่อ้อ say hi หน่อย
ฮัลโหล
โอเค ไปกัน นะฮะเดี๋ยววันนี้จะ พา มาดามเซเลบนะฮะ <laughs> คนนี้เขาเป็นลูกค้าตั้งแต่หลายปีแล้วนะฮะแล้วก็
ตั้งแต่เที่ยวทุน
ตั้งแต่เที่ยวทุนครั้งแรกนะฮะ
ใช้บริการพอลลี่มาตลอด
ใช่
รู้ทุกที่รู้ทุกซอกทุกมุมทุกซอย
Runandtravelmatt ครับ อันนี้เรากำลังมาใน part ของเมืองหลวง ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับชื่อเป็นยูเนสโกตั้งแต่ 1800 1983 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดต้องระวังรถด้วยเจเพราะว่าเดี๋ยวรถ
อ้าว
มันจะมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ความสวยงามนะฮะ วันนี้เจเขาใส่ชุดเซ็กซี่อยู่ <laughs> นี่ บรรยากาศวันนี้สุดยอดเจ๊เธอต้องไปเลี้ยวขวาใช่เพราะว่ามันรถมันใช่ใช่ นี่ฮะเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูฮะตอนนี้สวยๆเนาะ ก็ ข้างหลังนะฮะหอนาฬิกา โอเค กับ อันนี้กับคุณแม่ <laughs> ระวังนะฮะ ความโดดเด่นของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือใช่
ระวังรถด้วยนะมีรถมาข้างหลัง
เขาจะมีร้านค้าที่อยู่ข้างล่างนะฮะข้างล่างข้างใต้ของถนนเนี่ยอ่ะของ surface ที่เราเห็นเนี่ย สวยงาม เมืองก็เป็นเมืองในช่วงของยุคกลางนะฮะ เจ๊รอรถก่อน
ให้รถไป
นี่ฮะรถ วันนี้เป็นหนึ่งวันที่อากาศดีนะฮะหลังจากที่ต้องบอกว่า ซัมเมอร์ปีนี้เป็นปีที่อากาศไม่ดีเลย วันนี้เป็น วันแรก <laughs> ที่แดดออกคนก็เลยแบบแห่กันออกมานะฮะ หอนาฬิกาข้างหน้าที่เราเห็นก็เป็นหอนาฬิกาที่ขึ้นชื่อนะฮะของที่นี่ ซุกเกอร์อะไรนะจำชื่อคือดูดิขนาดไกด์ตัวเองยังจำชื่อไม่ได้แล้ว มีหลงมีลืมบ้างนะฮะ นี่โอเค เดี๋ยว คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขา
วีล่าค่ะ
โอเคคุณลูกค้า
ค่ะ
จ้ะ
สวยมากเลยค่ะ
<laughs> สวยมากเลย <laughs> เดี๋ยวยังไงไปแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า
มีรถมา
ใช่ครับกลัวรถ เดินตรงนี้คือต้องบอกบรรยากาศสวยเดี๋ยวยังไงจะ ถ่ายรูปแล้วก็อัดวิดีโอมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ เพราะว่าเดินนี่ก็กลัวรถมาก นะ โอเคเดี๋ยวยังไงเราเจอกันนะฮะ อีกครั้ง เดี๋ยวจะกลับมาให้ <laughs> โอ้ย โอเคถึงเวลาที่ต้องไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
คนก็เริ่มเยอะ
อืม